เก่งเกินไป <laughs> นะ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ พ่ออุ้ม FootballLife ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลรักกันชอบกัน เจอหน้ากันแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้ง2ช่องทางเลย ทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ส่วนนี่ก็คือสินค้าของทางช่องนะครับ หลักๆก็จะมีแก้วมักนะครับ เป็นสกรีนตราสโมสรที่เพื่อนๆชื่นชอบ อยากจะได้ตราสโมสรไหนก็แจ้งมาได้เลย รูปนะครับ ถ้ารักผมอยากจะมีแก้วน้ำมีรูปผมเป็นที่ระลึกก็มีรูปสกรีนนะรูปสเก็ตเป็นภาพสเก็ตนะครับ หรือจะเอารูปตัวเองใส่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ราคา 189 บาทนะ ส่วนเสื้อ Limited Edition <laughs> ของแดงเดือด 2023 ก็ ยังมีให้อยู่ แต่ต้องขออภัยที่มันมีแค่สีขาว เพราะว่าเครื่องสกรีนเนี่ยมันสกรีนได้แค่เนื้อผ้าสีขาว ก็ออกแบบง่ายๆนะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ ไม่ได้เอาไว้ล้อเลียนอะไรกับใครนะครับ ส่วนประเด็นฟุตบอลวันนี้ก็แน่นอนคงจะต้องมาเน้นเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือสโมสรยุโรปเป็นหลักหลังจากที่เมื่อคืนจบลงไปแล้ว2คู่ก็ไม่มีอะไร พลิกโผแต่อีกคู่หนึ่งฝั่งกันโชซีอาร์เนี่ย ผมเชื่อว่าอาจจะมีแฟนบอลบางท่านรู้สึกเสียดายแทนนาโปลีนะครับอย่าไปว่ากันรวมถึง2คู่คืนนี้ที่ มันช่างคล้ายๆนะ คล้ายๆกับปีที่แล้วเพียงแต่ว่า ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นรอบ8รอบรองแล้วก็นัดชิงแต่ปีนี้มันเป็นรอบ 16นะปีนี้มันเป็นรอบ16รอบ8และรอบรอง นั่นก็คือ การเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดกับทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วบังเอิญมันดันเป็น3ทีม ที่มาดริดปราบมาได้หมดในปีที่แล้วด้วย เดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมขออนุญาตสะกิดต่อมเด็กหงสักนิดหนึ่งนะครับจากเกมล่าสุดที่ พลพรรคเรดแมชชีนนะครับบุกไปถอนขนยุงทอง6-1ที่เอลโรดนะครับคักโปเปิดหัวซาร่า2โชต้า2ดาวินนูนเยสอีก1ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แนวรุกของลิเวอร์พูลนะครับยิงประตูได้4คนทั้งตัวจริงและตัวสำรองนะครับโอ้โหแล้วก็เทรนต์อาร์โนกับบทบาทใหม่ ที่พวกเราเรียกร้องกันมาอย่างยาวนานแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับ JK ยังไม่ 100% แต่แนวโน้มไม่แน่ครับโดยเฉพาะฤดูกาลหน้าเราอาจจะเห็น เทรนต์อาร์โนอยู่ใน ตำแหน่งมิดฟิลด์แบบถาวรโดยไม่ต้องไปปักหลักที่วิงแบ็ก ก็คือมีหน้าที่ช่วยนั่นแหละแต่มันไม่ใช่หน้าที่หลักก็คือหุบเข้ามาตรงกลางถาวรเป็นตัวโฮบอลถาวร นะครับอาจจะเป็นในสไตล์ของ ปิโรซีดานอะไรก็ว่ากันไปนะครับคือ คอย ถ้าพูดถึงคู่เซนเตอร์นะผมอธิบายแบบนี้แล้วกันถ้าพูดถึงคู่เซนเตอร์ฮาฟ นะครับในแผงกองหลังเนี่ยก็จะมีตัวชนตัวหนึ่งตัวชนตัวหนึ่งตัวเก็บตัวหนึ่ง กองกลางของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นคือตัวชนคนหนึ่งตัวเก็บบอลทีนี้อาจจะถ้าขึ้นหน้าได้ก็มีช่องก็เปิดยาวเลยหรือแทงทะลุช่องเลยถ้าไม่ได้ก็ออกซ้ายขวาหรือคืนหลังไปตั้งหลัก ก็อาจจะเป็น กองกลางของลิเวอร์พูลในตอนนี้ที่มีฟาบินโญกับเทรนต์หรือบางแมตช์ถ้าฟาบินโญไม่ฟิตเจ็บก็อาจจะเป็นเตียโก้เทรนต์หรือเฮนโดเทรนต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีครับในเมื่อฟอร์มการเล่นมันไม่ดีก็ต้องมีการปรับหมากปรับอะไรแล้วก็พวกเราก็พูดถึงกันบางครั้งว่าเอ้ย JK มีการดื้อ มีการอีโก้สูงเกินไปหรือเปล่าไม่ยอมปรับเปลี่ยนรู้ว่ามันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเราก็พูดอะไรไม่ได้เยอะเพราะว่า ทุกคนอะไม่ว่าผมไม่ว่าทุกคนก็มีอีโก้เหมือนกันถูกไหมมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่ทำเนี่ยฉันฝึกซ้อมมาอย่างดีมันต้องได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่บางครั้งมันตอนซ้อมมันอีกแบบหนึ่งลงสนามไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าตัวแปรมันมากมายแล้วโดยเฉพาะฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูล ผลงานในบ้านนอกบ้านมันต่างกันราวฟ้ากับเหวก็เลยทำให้สถานการณ์ในลีกเนี่ย มันย่ำแย่นะครับส่วนฟุตบอลถ้วยอื่นๆก็ตกรอบไปหมดแล้ว ถามว่ากลับเข้าสู่เส้นทางในการที่จะเดินหน้าล่าชัยชนะต่อแบบสุดๆแล้วหรือยัง ผมก็ต้องบอกว่าเรายังวางใจอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูล ไม่ใช่ฤดูกาลนี้อย่างเดียวฤดูกาลก่อนก็เหมือนกันคือพอชนะเยอะๆยิงประมาณ 6-7 ลูกหรือ 5-6 ลูกเนี่ยหลังจากนั้นมา มันจะเกิดอาการอุบัติเหตุกระสุนหมด เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งเยอะๆเนี่ยนะครับเท่าที่ผมจำได้นะมีอยู่3เกม เกมแรกคือต้นฤดูกาลอันนั้นเล่นที่แอนฟิลด์นะครับชนะบอร์นมัธ 9-0 นัดที่2เจอแมนยูก็เล่นที่แอนฟิลด์ชนะ 7-0 เมื่อเร็วๆนี้ แล้วก็ล่าสุดก็นี่ไปเยือนลีดส์ 6-1 และก็เป็นเกมนอกบ้านน่าจะเป็นเกมแรกด้วยมั้งที่ลิเวอร์พูลชนะคู่แข่งแบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแม้ว่าช่วงต้นเกม30นาทีแรกมันจะดูกระท่อนกระแท่นก็ตาม แต่ทั้งหมด เราก็เห็น นักเตะที่เคย ฟอร์มดีกลับสู่ร่างทองอีกครั้งหลายคนแม้กระทั่งเจ้าหนูเคอร์ติสโจนส์ที่หลายคนตั้งฉายาว่าเป็นโจนเบลลิงแฮมบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ ก็ยังวางใจไม่ได้ ใช้คำว่ายังวางใจไม่ได้เพราะลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ขาดความสม่ำเสมอและต่อเนื่อง นะครับเพราะนั้นในอีก9เกมที่เหลือขออภัย8เกมที่เหลือ ลิเวอร์พูลถ้าเก็บชัยชนะได้หมด มันจะไปจบที่ตรงไหนก็ช่างหัวมันนะครับขอแค่เก็บชัยชนะได้หมดถามว่ามันทำได้ไหมโอ้ถ้าเล่นดีในเกมเหมือนที่เจอกับลีดส์ มันก็มีความหวังครับ เหมือนที่ JK บอกยกให้เกมที่บุกไปชนะลีดส์เป็นเกมที่ดีที่สุดใน พรีเมียร์ลีกดีกว่าวันที่ชนะแมนยู 7-0 ด้วยในเรื่องของฟอร์มการเล่นในเรื่องของทัศนคติ ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็อย่างที่เราทราบกันครับทีมที่เล่นแบบลีดส์เนี่ยมันไม่ได้มีเยอะ หลายๆทีมเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยฟอเรสต์ที่เพิ่งแพ้แมนยูมาเนี่ยนะครับ แฟนแมนยูหลายท่านก็เอามาแซวว่าเอ้ย ทีมแบบนี้แพ้ได้ไงถูกไหมเพราะนั้น ผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้ อันนี้ผมไม่รู้ผมจำผิดหรือเปล่านะฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลยังไม่แพ้ใคร2นัดติด อาจจะมีแพ้นัดหนึ่งเสมอนัดหนึ่ง แต่ถ้าแพ้2นัดติด ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าถ้ามีคอมเมนต์บอกผมทีหนึ่งนะที่ลิเวอร์พูลแพ้เย่าเยือนเลย นะครับ แต่เท่าที่ผมจำได้ในฤดูกาลนี้ยังไม่มีในพรีเมียร์ลีกนะ นัดแรกอาจจะเสมอหรืออาจจะเสมอทั้ง2นัด หรืออาจจะชนะทั้ง2นัดเย่าเยือนหรืออาจจะชนะนัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่งอาจเสมอนัดหนึ่งแพ้นัดหนึ่งแบบนี้มีแต่แพ้2นัดนี่ยังไม่มี เพราะฉะนั้นการเจอกับ Nottingham Forest ก็เหมือนกับ Leeds ครับเพราะ2ทีมเนี้ยฝาก ตราบาปให้กับลิเวอร์พูลไว้ในช่วงก่อนฟุตบอลโลก ถูกแซวมาจนทุกวันนี้บ๊วยติดคอตอนนั้นเนี่ย Forest เป็นบ๊วยนะ Nottingham Forest เป็นบ๊วย Leeds อยู่รองบ๊วยลิเวอร์พูลแพ้2นัดติดเลยบุกไปแพ้ ที่ซิตี้กราวด์ 0-1 โดนเด็กเก่ายิงนะครับและไอเด็กเก่าเนี่ยวันที่เจอแมนยูมันก็มีโอกาสยิงด้วยนะลูกที่แมนยูเล่นเกมรับผิดพลาดนะ ยิงหายไปไหนไม่รู้แต่วันเจอลิเวอร์พูลเนี่ยมันดันยิงคม <laughs> เอาโบนิยี่อะไรเนี่ย นะครับช่างหัวมันเกมมันผ่านไปแล้วเดินหน้าต่ออีก8นัดที่เหลือเพราะนั้น เราไม่ได้วางใจเพราะนั้นการแสดงความดีใจหรือการแสดงความมั่นใจกับทีมตัวเองเป็นเรื่องที่ดีแต่เราก็ต้อง รู้ว่าเอ้ยฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมันยังไม่นิ่งมันยังแกว่งต้องดูกันอีกยาวๆครับเหลืออีก8นัดอย่างน้อยที่สุดก็8นัดเนี่ยลุ้นให้เก็บชัยชนะให้ได้หมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูอาจจะมีดราม่าช่วงท้ายฤดูกาลก็เป็นได้ ไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับแบบเร็วๆผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเกมเมื่อคืนนี้เรอัลมาดริดก็บุกไปตบเชลซี2-0ย้ำแค้นนะครับสกอร์รวม 4-0 คือเชลซีมีโอกาสครับไม่ใช่ไม่มีนะเมื่อคืนนี้ผมนั่งดูไม่ได้ดูถ่ายทอดสดหรอกแต่เท่าที่ดูโอกาสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเชลซีไม่ใช่ว่าไม่มีติดเซฟติโมกุกตัวบ้างอะไรบ้าง เรียกว่าจบไม่คมเมื่อมีโอกาสแล้วจบไม่คม ก็มาโดนทีเด็ดของเรอัลมาดริด หงายท้องไปนะครับก็ตกรอบ เป็น2นัด2รอบไม่ใช่2นัด2รอบที่เรอัลมาดริดเอาชนะทีมจากพรีเมียร์ลีกได้ก็คือรอบ16ทีมชนะลิเวอร์พูลเย่าเยือน นะครับนัดแรก บุกไปชนะ 5-2 ที่แอนฟิลด์นัดที่2ก็ย้ำอีก1ดอกนะครับที่ซานติโกเบอร์นาบิวก็เข้ารอบมาเจอเชลซีแล้วก็ปราบเชลซีได้ทั้ง2เกมเช่นเดียวกัน นัดหน้าครับ เรอัลมาดริดไปรอพบผู้ชนะระหว่างเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะเจอกันคืนนี้ตี 2ซึ่งนัดแรก ถ้าดูจากสกอร์นัดแรกก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่มาดริดจะได้ล้างตากับ แมนซิตี้ครับเพราะปีที่แล้วก็เจอกันในรอบรองแล้วก็เป็นมาดริดที่ เข้มข้นสุดท้ายในช่วงท้ายเกมไปจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษแล้วก็เข้าไปชิงลิเวอร์พูลเอาเข้าไปชิงกับลิเวอร์พูลแล้วเอาชนะลิเวอร์พูล ใช่ไหมครับ ก็มีโอกาสสูงครับถ้าลูกทีมของโทมัสทูเคิลพลิกสถานการณ์ไม่ได้ก็น่าจับตาแต่ผมเชื่อว่าแมนซิตี้อาจจะแพ้นะใช้คำว่าคืนนี้แมนซิตี้อาจจะแพ้แต่ อาจจะไม่ถึงขั้นตกรอบ นะครับหรืออย่างมากก็อาจจะมีดราม่าต่อเวลาพิเศษก็ว่ากันไปแต่ความเข้มข้นผมว่าตอนนี้สถานการณ์ของไบเยิร์นเนี่ยมันไม่น่าไว้วางใจและแมนซิตี้เองกำลังเข้าฝักชนะมา10นัดรวดทุกรายการก็น่ากลัวนะครับนี่คือคู่ต่อสู้ของมาดริดในรอบรองชนะเลิศ จะเป็นแมนซิตามคาดหรือจะเป็นไบเยิร์นคืนนี้แฟนทั้งสองทีมก็รอลุ้นแล้วกันให้กำลังใจกันนะครับมาถึงตรงนี้ผมพูดตามตรง ผมอยากจะให้แมนซิตี้ เข้าชิง อีกครั้งหนึ่งดูซิว่าเป๊ป จะทำได้ ล้างอาถรรพ์ของตัวเองได้ตั้งแต่มาคุมแมนซิตี้ได้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกัน ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับเมื่อคืนนี้จบลงไปก็เป็นนาโปลีเปิดบ้านเสมอกับเอซีมิลาน ทั้งสองเกมต้องบอกว่านาโปลีต้องโทษตัวเองนะครับเกมที่ ซานชิโร่เนี่ยก็บุกเยอะมีโอกาสยิงมากมายติดเซฟบ้างอะไรบ้างสุดท้ายก็โดนลูกสวนกลับของเจ้าบ้านแพ้มา 0-1 เมื่อคืนนี้เล่นในบ้านก็ลักษณะคล้ายๆกันครับลงเล่นที่เนเปิลก็นาโปลี มีโอกาสมากมายนะครับแต่ว่าก็มาเสียประตูขนาดโอลิเวียชิรูยิงจุดโทษพลาดแล้วด้วยนะครับยิงจุดโทษพลาด สุดท้ายก็ยังมาโดนชิรูยิงขึ้นนำก็จากลูก สวนกลับ นะเรียกว่าน่าจะเป็นหมายเลข9ของมิลานหรือเปล่าโอ้โหตัดบอลได้ในแดนตัวเองลากทะลุทะลุทะลุแนวรับของนาโปลีเอาไม่อยู่ครับเปิดหักข้อมานะครับชิรูยิงจ่อๆเข้าไป แม้ว่าในช่วงท้ายเกมนะครับนาโปลีจะได้จุดโทษนะรู้สึกจะได้จุดโทษในนาทีที่81หรือ82เนี่ยแต่ว่ายิงจุดโทษไม่เข้าครับผมเชื่อว่าถ้านาโปลียิงจุดโทษเข้านาทีที่81มีโอกาสยื้อจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษคือก็หมายถึงว่านาโปลีอาจจะบดเอาประตูชัยชนะสัก 2-1 แล้วก็สกอร์รวม 2-2 ก็ไปต่อเวลาพิเศษอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันยิงจุดโทษไม่เข้าแล้วก็ไปไล่บี้เอาสุดท้ายมาได้จะได้ในช่วงทดเจ็บมั้งใกล้จะหมดเวลาแล้ว นะมาตีเสมอน่าจะจากโอซิมเฮนด้วย พอตีเสมอเป็น 1-1 ในช่วงนั้นก็เล่นอีกไม่นานแป๊บเดียวกรรมการก็เป่านกหวีดก็จบไปตกรอบ สกอร์รวมเอซีมิลานเอาชนะ2-1แล้วผมเคยบอกว่า แน่นอนฟอร์มในกันโชมิลานสู้นาโปลีไม่ได้นะเทียบเรื่องของอันดับตารางคะแนนสู้ไม่ได้แต่ ว่ากันด้วยเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยูโรเปียนคัพเดิมเนี่ย เอซีมิลานคือ อันดับ2รองจากราชันชุดขาวนะครับมาดริดเนี่ยเป็นแชมป์14 สมัยล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว นะครับและอันเชลติคุมมาดริดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่2รวมกัน4ฤดูกาล เขาพามาดริดเข้าตัดเชือก นะครับเขาพามาดริดเข้าตัดเชือกได้ทั้ง4ครั้งแล้วก็2ปีแรกโน้นก็คือได้แชมป์ครั้งหนึ่ง2013 2014ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ถัดมาอีกปีก็เข้ามารอบรองแล้วตกรอบรองแพ้รอบรอง แล้วก็มารอบนี้อีกทีนึงก็ปีที่แล้วได้เข้าชิงแล้วก็เป็นแชมป์เอาชนะลิเวอร์พูลมาปีนี้ก็เข้ารอบรองอีกรอพบผู้ชนะระหว่างแมนซิ กับบาเยิร์นเพราะฉะนั้นเอซีมิลานเนี่ยสปีชีส์นะ DNA มันถูกกับถ้วยนี้นะครับกระท่อนกระแท่นมาเนี่ยก็มาได้จนสุดแล้วที่สำคัญเนี่ย คู่ต่อสู้ของเอซีมิลานไม่ได้หนักเลยนะครับดีไม่ดีมีโอกาสทำศึก ดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานด้วยเพราะว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยนัดแรกบุกไปเอาชนะเบนฟิก้ามาที่บ้าน 2-0 คืนนี้จะเล่นในบ้าน นะครับคืนนี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านเพราะนั้น ดูแล้วแนวโน้มจากสถานการณ์รอบรองชนะเลิศวันนี้ก็ฟันธงตามสกอร์จากนัดแรกเนาะโอกาสพลิกมันมีนั่นแหละแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้มากมายนะครับรอบรองเราก็อาจจะเห็น เรอัลมาดริดชนกับแมนซิตี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับล้างตาปีที่แล้วจะได้หรือเปล่าหรือจะโดนย้ำแค้นทั้ง3ทีมคือลิเวอร์พูลเนี่ย เปลี่ยนจากนัดชิงมาเป็นรอบ16ก็ยังแพ้ถูกไหม ส่วนเชลซีก็เจอกับมาดริดรอบ8นี่แหละรอบ8เหมือนเดิมเนี่ยก็แพ้เหมือนเดิม แล้วก็แมนซิตี้ก็มีโอกาสที่จะเจอกับมาดริดในรอบรองเหมือนเดิมดูว่าจะทำได้ไหมจะล้างแค้นได้หรือเปล่านะครับ ส่วนอินเตอร์ก็อย่างที่บอกครับมีโอกาสที่จะ เก็บเบนฟิก้าเข้ากระเป๋าได้หรือแพ้ 1-0 ก็เข้าชิงเข้ารอบรองถูกไหมแพ้ 1-0 เสมอเงี้ยเข้า รอบรองไปเจอกับเอซีมิลานทีมร่วมเมืองนะครับก็น่าจับตาซึ่งถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเข้มข้นนะครับถือว่าสายหนึ่งเป็นคู่ใหญ่อีกสายหนึ่งเป็นคู่ไม่ใหญ่แต่ก็คือเป็นทีมระดับตำนานทั้งเอซีมิลานและอินเตอร์มิลาน เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงตรงนี้คู่ชิงชนะเลิศในฝันเนี่ยแหมผมมองว่า มันดูค่อนข้างห่างนะดูจาก คุณภาพนักเตะ ดูจาก ฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันดูห่างระหว่าง คู่ฝั่งมาดริดแมนซิสมมตินะคู่ฝั่งมาดริดแมนซิอีกฝั่งหนึ่งคือเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานมาดูห่างกันถ้าเข้าชิงกันถ้าสมมุติเป็น มาดริดกับเอซีมิลานก็ยังดูห่างมาดริดกับแมนซิ ไม่ใช่แมนซิตี้กับเอซีมิลานก็ยังดูห่างแต่ก็อย่าลืมว่า ต่อให้แมนซิตี้เข้าชิงกับเอซีมิลานหรือเข้าชิงกับอินเตอร์มันก็ไม่ได้การันตีว่าแมนซิตี้จะเป็นแชมป์ เพราะอย่าลืมว่าซิตี้ยังไม่เคยเป็นแชมป์และ เอซีมิลานคือเจ้าพ่อถ้วยนี้นะครับเป็นรองแค่ เรอัลมาดริดอย่างที่บอกเป็นแชมป์มา 7 สมัยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสรุปกัน ส่วนคืนนี้ก็มียูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ มีอาชาอักมากับอันเดอร์เลชนะครับ ฟิออเรนติน่ากับโพเซนเนาะ แล้วก็คืนพรุ่งนี้ก็มีแมนยูนะ แมนยูก็จะบุกไปเยือนเซบีย่านะบรูโน่เฟรนเดสรู้สึกจะติดโทษแบน นะครับ แต่ก็ได้ข่าวดีพวกเรดฟอร์ดอะไรกลับมาซ้อมก็ยังมีลุ้นครับเพราะอย่างน้อยที่สุดก็ไม่ได้นับสกอร์ไม่ได้นับ away goal แล้วนะไม่ได้นับ away goal ไม่ได้นับกฎประตูทีมเยือน เพราะนั้นแมนยูไม่มีอะไรต้องไปกลัวครับนะแค่ไปทำให้ดีแล้วก็ พยายามเอาชนะให้ได้สกอร์เท่าไหร่ก็เข้ารอบเหมือนกันนะครับ ส่วนโรม่านะครับนัดแรกก็บุกไปแพ้เฟนูดมา 0-1 ก็รอรั้งตานะส่วนยูเวนตุสนะครับนัดแรกก็ชนะลิสบอนมัน 0-1 ก็ไปเยือนก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับส่วน ยูเนียนเซนกิริออสนะครับเนี่ยก็รู้สึกจะเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนมานัดแรกใช่ไหมครับ นี่ยูโรป้ารอบ 8 ก็รอลุ้นกัน ส่วน ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกคืนวันพรุ่งนี้เนาะก็ยังเหลือนีสเจอบาเซนแล้วก็เวสต์แฮมเจอกับเกนนะครับอันนี้ผม เชียร์เวสต์แฮมให้เข้ารอบรองเข้าไปจนถึงนัดชิงเลยนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับรักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันให้ดีแล้วกันส่วนคืนนี้ผมก็คงไม่ได้พากเหมือนเดิมเพราะทีมเชียร์ผมตกรอบไปแล้ว รอลุ้นวันเสาร์ครับลิเวอร์พูลลงสนามวันเสาร์มีเวลาเราก็ค่อยมาเชียร์ทีมรักกันนะครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เป็นกำลังใจให้แฟนลูกหนังทุกท่านอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่ออุ้ม FootballLife ส่วนสินค้าก็นี่เลยทางด้านนี้นะครับฝากเอาไว้ด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ